นี่ครับเราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน หัวปลา นี่ครับปลาขาวขึ้นเต็มเลยครับและนี่ก็คือปุ๋ยหมักที่เราหมักมาแล้วสามเดือนนะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับพบกับไห่นะครับในช่องผู้ใหญ่พนมบ้านพุม่วงนะครับก็หลังจากที่ผมได้กลับมาบ้านแล้วตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับในการทำการเกษตรก็คือทำปุ๋ยหมักนั่นเองซึ่งอุปกรณ์หรือวัตถุดิบที่ทำปุ๋ยหมักก็มีหลายอย่างมากมายหลายสูตรนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ติดตามจากช่องน้องปอนช่อง Farming Thailand นะครับซึ่งเมื่อก่อนเราเคยทำคลิปใช่ไหมครับว่าเป็นพุงปลาหมักซึ่งถ้าหมักไม่ดีแล้วก็กากน้ำตาลไม่ถึงจะมีกลิ่นอัตราส่วนในของวันนี้นะครับก็จะมีหัวปลาบดสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จะมีสับปะรดบดสิบห้ากิโลเหมือนกัน น้ำแข็งยังอยู่เลยครับ กล่องเก็บความเย็นได้ดีมากใช้มาแข็งแรงมากๆครับ นี่ก็และที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราใช้วัตถุดิบอุปกรณ์ที่ดีในการหมักเราก็จะได้ปุ๋ยชั้นดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับเพราะว่าปุ๋ยที่ผมหมักผมมีสองอันคืออันพุงปลาที่เราเคยทำคลิปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำคลิปคือผมได้ปลาที่เหลือจากการขายนะครับก็คือเป็นปลาที่มันค่อนข้างที่จะเริ่มมีกลิ่นแล้ว พอเอามาหมักจริงๆแล้วถ้าเกิดกากน้ำตาลเราไม่ถึงเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องกลิ่นเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกลิ่นก็จะ หอมๆเป็นเอกลักษณ์นะครับเหมือนปลาทู นี่ครับผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ เทคนิคที่น้องปอนบอกมานะครับก็คือเรา ใส่หัวปลาทะเลไปก่อน ด้านล่างนะครับแล้วก็ พอใส่หัวปลาทะเลครบตามสูตรแล้วเราก็จะใส่ สับปะรดบดลงไปถามว่าทำไมเราถึงใส่สับปะรดบดทีหลังเพราะว่า สับปะรดเขาจะ ละลายได้ไวกว่านะครับแล้วเมื่อเขาละลายนะครับในตัวของสับปะรดอ่ะจะมีความหวานอยู่ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าท่านผู้ชมที่ยังไม่มี กากน้ำตาลหรือหาน้ำตาลทรายแดงไม่ได้ก็ ใส่สับปะรดไปเลยจริงๆนี่ครับเราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน หัวปลา อืมหลังจากที่เราใส่ปลาทะเลไปจนครบแล้วนะครับเราก็จะตามด้วยสับปะรดอย่างที่บอกครับที่ใส่สับปะรดทีหลังเพราะว่า สับปะรดเขาจะละลายช้ากว่า พอเขาละลายใช่ไหมครับ เขาก็จะพอเมื่อละลายแล้วก็จะคลุกเคล้าไปในตัวระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ แข็งคนที่อยู่บ้านไกลหรือระยะทางไกลเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าถึงแล้วจะละลายหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าซีลแพ็คมาดีมากๆครับผมแล้วก็ขั้นตอนแรกของเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ สับปะรดแล้วก็หัวปลาบดของเราละลายไปก่อนเดี๋ยวพอเขาเริ่มละลายแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่กากน้ำตาลแล้วก็รำกันครับ นี่เลยครับผมก็อย่างที่บอกเลยนะครับคือสับปะรดเนี่ยเขาก็จะละลายไวกว่าปลาด้านล่างครับก็คือข้างบนเนี่ยสับปะรดละลายหมดแล้วซึ่งตัวสับปะรดเนี่ยเขาก็จะมีน้ำตาลเขาจะทำให้น้ำหมักตัวนี้มันไม่มีกลิ่นเลยละครับท่านผู้ชม อ่าทีนี้พอ สับปะรดมันเข้ากันแล้วละลายมากแล้วเราก็คนครับทีนี้เราก็มาคนกันอย่างที่คนนี่ครับก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามันก็จะมีน้ำหมักปลาบางก้อนที่ยังเป็นก้อนอยู่ซึ่งอย่างที่บอกครับคือเขาบดสับละเอียดแล้วก็ฟรีซแช่แข็งมาดีมากสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็หาร้านปุ๋ยยากผมว่าตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่ดีเลยนะสำหรับการทำปุ๋ยก็ทีนี้เราก็มาคนกันครับคนให้มันเข้ากันระดับหนึ่งก่อนครับผมหลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับผมครับจะเริ่มจากการเทลำลงไปก่อนนะครับเพราะว่าลำเนี่ยเราชั่งกิโลมาแล้วเรียบร้อยเทใส่เลย นี่นะครับท่านผู้ชม เทลงไป ส่วนประกอบต่อไปนะครับก็คือกากน้ำตาลครับใส่ลงไปเลยสี่กิโลกรัม นี่ครับผม ครับผมหลังจากที่ใส่ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดแล้วเราก็มาคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คนไปเลยครับก็คืออันเนี้ยคนไปเรื่อยๆจนให้เขาเข้ากันนะครับ ซึ่งตัวสำคัญก็คือตัวลำนะครับตัวลำอ่ะมักจะลอยน้ำอยู่แล้วก็จะคนให้เขาเข้ากันไปเลยทีเดียวคนไปเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชมขั้นตอนนี้ก็ก็คือคนจนกว่าที่ลำจะจมลงไปในกองปุ๋ยหมักนะครับทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขั้นตอนการหมักครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ในร่มครับ ครับผมแล้วก็ห้าวันผ่านไปครับมาลุ้นกันว่าปุ๋ยหมักที่เราทำไว้เขาจะมีพัฒนาการยังไงกันบ้างนะครับก็นี่เลยครับเปิดมาแล้วอืมนี่ครับราขาวขึ้นเต็มเลยครับครับผมเจ้าราขาวพวกนี้ครับคือราดีนะครับหลังจากนี้นะครับเขาก็จะทำกระบวนการหมักของเขาก็คือจุลินทรีย์ในนี้ครับก็จะย่อยทั้งหัวปลาทะเลบดแล้วก็สับปะรดบดของเราไปอย่างดีนะครับซึ่งกากน้ำตาลก็จะเป็นตัวช่วยผมอยากให้ระบบช่องมือถือของทุกท่านเนี่ยคือมีกลิ่นมากเลยซึ่งจริงๆแล้วกลิ่นเขาไม่เหม็นเลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมนะครับเคยได้ปลาของเพื่อนบ้านที่เขาเลี้ยงแล้วตายแล้วมันไม่สามารถทานได้เขาเอามาให้ผมทำปุ๋ยซึ่งสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือกากน้ำตาลใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่หายเหม็นและที่สำคัญนะครับพอหมักอีกสักพักหนอนขึ้นอย่างที่เห็นในภาพเลยแต่อันนี้มันไม่เหม็นเลยครับมันหอมมากๆก็จริงๆแล้วสูตรนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องคนก็ได้ผมอ่ะก็ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวขอคนดูสักทีแล้วกันนะครับหืมนี่ครับพอคน นี่ครับท่านผู้ชมโห ยิ่งคนกลิ่นยิ่งหอมนะครับคือตอนแรกว่าหอมแล้วแต่พอคนลงไปได้ให้น้ำข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย ผมว่าความหอมเขาหอมมากขึ้นนะครับซึ่งรออีกสามเดือนเดี๋ยวผมมีพัฒนาการมาให้ดูกันครับว่าสามเดือนจากนี้หน้าตาเขาจะเป็นยังไง และนี่ก็คือปุ๋ยหมักที่เราหมักมาแล้วสามเดือนนะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้ นี่เลยครับผม ท่านแน่เป็นไงครับก็คือเนื้อปุ๋ยเขาจะละลายรวมกันหมดแล้วเห็นไหมครับผมก็หลังจากนี้นะครับเราก็วิธีใช้ครับก็ง่ายมากเลยคือน้ำมะพร้าวตามร้านกะทิทั่วไปก็ได้หรือจะผลิตเป็นน้ำมะพร้าวเทียมซึ่งน้ำมะพร้าวเทียมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูอีกครั้งนะครับส่วนผสมก็ง่ายมากก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูครับเจ้าปุ๋ยตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยคือลองนึกจินตนาการดูนะครับไส้ปลาที่เขาทิ้งในตลาดก็คือทำท่ามาหมักเป็นปุ๋ยก็คือปุ๋ยบำรุงใบชั้นดีแต่เนี่ยคือหัวปลาทะเลหัวปลาทะเลจริงๆนะครับหัวปลาทะเลบดถ้าท่านผู้ชมสนใจนำไปทำดูก็ได้นะครับเพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้มันบำรุงใบได้ดีมากจริงแล้วก็เทคนิคการใช้แล้วก็ใช้แล้วผลเห็นผลยังไงเดี๋ยวเราจะนำไปทดลองกับพืชชนิดต่างๆในไร่แล้วก็มีให้เห็นหลายอย่างมากมายเลยครับ